แล้วพ่อแม่ก็ได้ยินเนาะ แล้วก็จะมาเล่าให้คุณยายฟัง ว่าเด็กจะบอกเลขนี้
จ้า
งวดแรก เด็กให้57งวดที่สอง
งวดที่สองก็258
3 ตัว 258คุณยายได้ไหม
สวัสดีนะครับคุณผู้ชมคนสุรินทร์ทีวีครับคนสุรินทร์ทีวีครับวันนี้ผมเดินทางนะครับมาหาน้องดีน่านะครับน้องดีน่าที่ให้เลขถูกมาแล้ว2งวดนะครับคุณผู้ชมนะครับให้ถูกมาตั้งแต่งวด ก่อนนู้นนะครับงวดก่อนนู้นที่ว่าให้57นะครับมางวดเมื่อกี้นี่ก็ให้258นะครับคุณผู้ชมเข้า3ตัวเต็มๆตรงๆนะครับเข้า3ตัวตรงๆนะครับสำหรับน้องดีน่างวดที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้แต่งวดนี้ให้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับงวดนี้ให้แล้วเป็นเลขอะไรเดี๋ยวเราไปตามชมกันเลยนะครับไปหาน้องดีน่ากันเลย แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ มาที่บ้านน้องดีน่านะคะคุณยายก็นั่งอยู่คุณตาก็นั่งอยู่วันนี้น้องอยู่บ้าน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูน้องใกล้
รู้จะน้อย
ๆระวังด้วยนะคะระวังด้วย คุณยายบอกว่าเด็กจะไม่บอกนะคะ แต่ก็จะไม่ถาม เพราะว่าเขา จะบอกพ่อกับแม่แล้วก็คุณยาย
เขาไม่จ่ายตังค่า
น้องดีน่าสวัสดีค่ะ
เนี่ย
ตามหาน้องดีน่า
น้อยโทรรัวเรา
เป็นยังไงคะคุณ
เอ๊ะค่ะ
อาใช่ไหม
โทรรัวไม่จ้า
สวัสดีค่ะ คุณอาเป็นยังไง หลานบอกเลข
ก็ถูกอยู่ค่ะ
ถูกใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเขาบอกใครอ่ะ
นี่คันดังเลย
ก็เขาบอกย่าเขาเมื่อตอนลอยกระทง แล้วก็เลยย่าเขาเลยมาบอกหนูหนูก็เลยไปบอกคนแถวบ้านนี่แหละ
แปลว่าถูกทั้งหมู่บ้านเลย
ค่ะ ว่าให้ว่าบอกว่าดีน่าบอกเลขซื้อเด้อว่าอย่างนี้งวดที่แล้วมันก็บอก
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า FC ถามว่าทำไมไม่ถ่ายช่วงที่ได้งวดที่สอง เพราะว่าแล้วมาแล้วไม่เจอเด็กเลย
ก็ เด็กไม่ได้อยู่นี่เด็กเขาอยู่กับ บ้าน ยายเขา มาก็สวนทางกันไม่ได้มาเจอหนูก็มา2-3 ครั้งก็ไม่เห็นเหมือนกัน
วันนั้นก็มาตามหลายรอบเนาะ
จ้ะ
นี่ค่ะคุณอานะคะที่บอกเอ็ดว่าให้มาถ่ายน้องดีน่า แต่ก็หาน้องดีน่าไม่เจอ คุณอาก็น่าจะถูกเยอะเนาะ
ได้อยู่ค่ะ
อ๋อคุณอานะคะ นี่นะคะน้องดีน่าขอบคุณคุณอานะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ น้องดีน่า
ดีน่าสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อนแล้วด้วย
เขาพูดชัดไหมนี่ คุณตาเขาพูดชัดไหม
ตาสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณตา
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี FC ด้วยค่ะ
<laughs> ไหนไหนน้องดีน่า
น้องนีน่าสวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะเขาจะไม่พูดเนาะเพราะว่า ก็ต้องรอดูว่าเขาจะบอกตอนไหนดีกว่าเนาะคุณยายเนาะ
เนี่ย นี่ตอนนี้
นี่ค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คนสุรินทร์ทีวี
ค่ะ
บอกว่าจะคุยกับคุณยาย ก็รอให้เด็กบอกก่อนเนาะ
ผมเคยปรับยายแต่ปรับแต่แม่เอาเวีย แม่เอาเวียคือ เวียสังเกตเวลาคนเวลิงเลยวิกินยายนะเวียวิยั่วเปียนู่น เวลิงเลยวิกินยายคนเวียเลย
เตี้ยสลับ
ค่ะเดี๋ยวแปลให้นะคะเพราะว่า
เปิดน้ำ
คุณยายเล่าว่า
จะรู้
ปกติแล้วเด็ก จะนั่งคุยคนเดียว
นะเบนนะเบน
แล้วพ่อแม่ก็ได้ยินเนาะ แล้วก็จะมาเล่าให้คุณยายฟัง
แต่เป็นกันหัว
ว่าเด็กจะบอกเลขนี้
จ้า
งวดแรก เด็กให้57งวดที่สอง
งวดที่สองก็258
3 ตัว
มากัด
258
กัดไงอีก
คุณยายได้ไหม
ยายวันนั้นคุณยายไม่สบาย ไอ้วันหวยออกนะนี่มันหลับบนตัก
ได้ตกกัน
ยายพวนกี้ก็มันหาว
ค่ะ
ไอ้ก็คุยประเงยกี้ก็ลอกเลขนอกประเงย
ค่ะ
นะ
ค่ะ ก็ไม่ได้ซื้อ
ลืมมันติงแต่แม่กี้ ติงเพราะกี้โกนกี่ปรับมวยจรอนไงเหรอเนาะ
งวด57เนี่ยคุณแม่น้องดีน่าได้ไหมยาย ได้ใช่ไหม
ได้เยอะ
ไม่57น่ะช่วงงวดแรก
โอ้ 57แม่เวียมันติง
ไม่ได้ซื้อ แล้วงวดที่สอง
เวียติงแต่เลขเซงเนี่ยก็โกนรับเลยไปตาหูสดายเนาะดีนาปรับมันติงเลขโกน ก็เลยนี่งวดที่สองสนไปตามเลยสนะ
งวดที่สองก็เลยตามเลย
แม่
เด็กก็บอก3ตัวด้วย
จ้า
258บอกตั้งหลายวันนะเนี่ยคุณอาเขาบอก
บอกตั้งแต่ไอ้สามตัวบอกตั้งแต่วันที่24 25 24
บอกหลายวัน
เมื่อโตแซนฝนไง วันที่25เนาะ แม่มันไปบอกยายทวดบอกน้องน้อย
ค่ะ
ยายทวดก็จดไว้แต่เขาไม่ซื้อซื้อเลขอื่น
ไม่ชอบ
ถ้าอนัตมันปรับอันจดตู้อ้อยไม่กระทำมันปรับ258
แต่เป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อนะ เพราะว่าเด็กเขา
โอ้ ครับเละเลยเนาะ
ค่ะ
วันที่หนึ่งก็ ปิดหมู่บ้านเลี้ยงเลย
<laughs> น้องดีน่าให้โชค เด็กอายุไม่เกิน3 ปี
เอ๊ะยังไม่ถึง2 ขวบเลย
อ๋อยังไม่ถึง2 ขวบ โอ้โห นี่นะคะคุณผู้ชม คุณยายบอกว่า เด็กพูดครั้งเดียวแหละแต่ยังไม่ได้ย้ำ ก็อยากจะแบ่งปัน FC นะคะ ที่แอดซื้อตอนนี้ก็10 ใบ เลข 18 ใช่ไหมคุณยาย
ปรับกินเรา มือ
เลขนี้ใช่ไหม
จ้าแต่ มันเตือนมันจะเต้
อ๋อยังไม่มั่นใจ
ปรับนะ
ยังไม่มั่นใจเนาะแต่ว่าเด็กให้เลขนี้เพราะว่า ก่อนที่แอดจะมาลงถ่ายให้คนสุรินทร์ทีวีก็ได้มาถ่ายคลิปคนมีฝันคุณยายก็บอกเลขนี้ แล้วก็แอดก็ไปซื้อนะคะแล้วก็มาถ่ายให้กับคนสุรินทร์ทีวี เลขนี้เนาะคุณยายเนาะ
จ้า
น้องดีน่า นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องนีน่าสวัสดีค่ะก่อนนะ สวัสดีค่ะ
เขินคนหน้าแปลก
ถึง
คนแปลกหน้า
คนแปลกหน้า
ปกติจะไม่ค่อย เข้ามาเนาะ
จ้า
ตั้งจะอยู่หมู่บ้านเดียวกันแต่ว่าไม่ค่อยได้เข้ามา
เขาจะอยู่กับปู่กับย่า
อ๋อเขาอยู่กับปู่กับย่า น้องดีน่า แม่10 ใบลูกใช่เลขนี้ไหม
นี่เอานี้ไหมได้อันไหน
10 ใบใช่เลขนี้ไหมลูกใช่ไหมคะ
ไหน ไหนถูกไหม
ใช่ไหม
ถูกไหม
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 ถูกไหมคะ
ถูกไหมคะ
ถูกไหม
ให้สาธุก่อนนะ ถูกไหมคะ ถูกไหมคะ ถูกไหม ถูกไหม
ไม่ตก
พูดถูกเนาะ
ค่ะคุณผู้ชมก็
อะไรมนหน่อยสิ
น้องดีนะ
อาทุจ้า
ได้ลอตเตอรี่ก็นั่งสาธุนะคะสาธุ
โอ้สาธุก่อน
สาธุ
สาธุอีกสิ
ถูกไหมคะ
ถูกไหม
ยับหมดแล้ว
โอ้ยับอยู่ยี่แล้วนั่นมาให้ยายมา ให้ยามาให้ยาเก็บก่อน
ลุงด้วยนุ่มรถไถเหมือน
โอ้โอ้โอ้
รถไฟมาแล้ว กำลังหัดพูดนะยังไม่แอบถามคุณแม่อีกทีหนึ่งย้ำโค้งสุดท้าย
มา อันไหนถูก
ตรวจตวัดได้เลย
<laughs> ถูกทั้งหมดมั้งคุณยายไม่ให้เลย ลอตเตอรี่นี่หอมด้วยหอมไหม หอมด้วย สงสัยจะถูกทั้งหมดไม่ให้เลย ใช่ไหม
อันไหนถูกชูสิชูสิชูสิ
คือคุยสมองเจ้าไว้ คุยสมาธิเยอะอยู่ในชอบกัน
<laughs> คุณตาติดขำเลย
แม่ยับของยายมาแล้วมา
บอกว่าให้หลานไปนอนฝันก่อนเนาะ
แต่ แม่ท่านไม่เคยรู้เคย
ว่ากูไหม
รู้สบายเคยมีเปรี้ยวจะหรือได้สเปียอะไร
ค่ะ
หน้าเรา อยู่เราอะตรงมัดมัน
งวย គ្នា
ต้องดีนะเลขสวยเนาะ ค่ะ
น้ำมันคลั่ง
ค่ะขอบคุณนะคะคุณยาย
จ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณตาด้วยน้องดีน่าขอบคุณค่ะเขาถูก
คุณค่ะ
ครับ
นะพ่อแม่เขาถูกเยอะเดี๋ยวจะพา คนสุรินทร์ทีวีไปถ่ายนะเพราะว่า
อยากไปอยากไป
แม่เขาถูกเยอะ
อืม
ได้3 ตัวเลย
ถูกมากี่งวดแล้วเด็กบอก
เด็กให้2 งวดแล้ว ติดตามนะเด็กให้2
อืม
งวดแล้ว
ต่อไปงวดที่สาม
แต่ว่าถามนี่จะไม่พูด
เดี๋ยว
จะพูดครั้งเดียวเลย
อืม
ว่าตัวนี้ก็คือตัวนี้เลย
ใช่ไม่พูด ใครถามก็ไม่พูด
ว่าให้8558นี่ก็คือ58เลย
แต่ให้258 3 ตัว แม่
258
กับพ่อได้3 ตัวตรง
อืม
ต่อไปก็จะเป็นงวดที่3งวดที่2ก็ได้แล้วเนาะ
ครับ
นั่นแหละ
เดี๋ยว
อืม
ก็ตามหาอยู่ไม่เจอ
จะตามเดี๋ยวจะตาม
ตอนนี้เด็กอยู่บ้านไหม
เด็กเขาจะไปกลับอ่ะ เพราะว่าบางทีเขาก็เอามาไว้กับย่าบางทีแต่งวดนี้เดี๋ยวจะพาพี่เข้าไปแหละ
โอเค
เด็กน่าจะอยู่
อยากเข้าไปเจอเด็กนิดนึง
อืม
อยากไปถามเลขกับเขา
เด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชาย
เดี๋ยวไปฝาก FC
น่าจะเป็นเด็กผู้หญิงนะเด็กผู้หญิงเด็กผู้หญิง
อ๋อ
ประมาณ3 ขวบนะ พูดครั้งเดียวเลย จะพูดคนเดียวด้วย ไม่ต้องมีคนถาม
อืม
งวดเมื่อกี้ ได้เท่าไหร่เนาะได้อะไรบ้าง เลขอะไร
ก็ได้หวยพิเศษเนาะ
หวยพิเศษ
ได้หวยพิเศษก็ได้เยอะอยู่
ได้เยอะอยู่ประมาณเท่าไหร่ประมาณ
ก็น่าจะได้หลักแสนน่ะ หลักแสนขึ้น
หลักแสน
ได้หลักแสนขึ้น ก็ได้ลอตเตอรี่ด้วย4 ใบ มีเลขหน้า3 ตัว1 ใบ
อืม
ก็มีเลขท้าย3 ตัวอีก3 ใบ เลข
นะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ได้แล้วนะครับสำหรับเลขน้องดีน่านะครับเลขน้องดีน่านะครับได้2ตัวนะครับคุณผู้ชมให้แค่2ตัวนะครับงวดนี้นะครับไม่ให้3ตัวนะครับ ที่ไปถามมาแล้วบอกว่าให้แค่2ตัวก็มีเลขแค่นี้เองนะครับคุณผู้ชมนะครับ เนี่ย ได้มาแค่นี้ นะครับก็เอาไป พิจารณาดูกันแล้วกันนะครับสำหรับน้องดีน่านะครับงวดนี้งวดที่3นะครับ งวดนี้งวดที่3นะครับให้ตรงๆไม่มีกลับนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมา2งวดนะครับแต่ว่างวดนี้ ได้มานี่นะครับ18ตัวเดียวตรงๆโดนๆนะครับ เอาไปพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับสำหรับเลขน้องดีน่านะครับคนที่มีเซนส์ให้เลขแม่นจริงๆนะครับงวดที่แล้วให้3ตัวตรงๆนะครับแต่งวดนี้ให้มาแล้วนะคุณนะครับคุณผู้ชมนะครับก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับคนสุรินทร์ทีวีด้วยเด้อตามหาเลขเด็ดๆให้กับ FC ทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ นี่เลขน้องดีน่ามาแล้วนะคะ งวดนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ